สวัสดีครับ เรามาทำคลิปนี้เรามาทำการ์ดอวยพรตรุษจีน 2022 กันนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ New นะครับ อันนี้พี่จะสร้างที่ สามารถที่จะโพสต์ใน Facebook แล้วก็ส่งทางไลน์ได้นะครับ ไซส์ขนาด 10 1080 1080 นะครับ หน่วยตรงนี้เป็นพิกเซล Resolution 72 นะครับ Color Mode ก็ RGB นะครับ เป็นงานแสดงทางจอ โอเคไปครับ จากนั้นเราก็ มาเลือกสีนะครับ ตรงนี้พี่จะเอาเป็นสีแดงๆนะครับ แดงประมาณนี้ นะครับ เพิ่ม layer มาอีกหนึ่ง layer แล้วก็ alternate delete นะครับ อันนี้โยนลงมานะครับ แล้วก็ ไปเลือก คลิกขวาตรงนี้แล้วก็เลือก Rasterize Layer นะครับ จากนั้นเราก็เลือกตรง Magic นะครับ Magic Eraser Tool แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ การลบ Background Ctrl T นะครับ แล้วก็ย่อลงนะครับ กด Shift นะครับ จับปุ่มใดปุ่มหนึ่ง มุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็ย่อลงไปนะครับ ตรงนี้พี่ก็จะใส่ไฟ โคมไฟนะครับ ไม่ใช่ใส่ไฟนะ <laughs> ใส่โคมไฟครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็ดึงขยายนะครับ อันนี้มันเป็นภาพนามสกุล PNG นะครับ มันถึงไม่มี background แล้วก็ใส่ โคมไฟมาอีกอันหนึ่งนะครับ ใกล้วันตรุษจีนแล้วนะครับ เราก็ ทำการ์ด ส่งให้กันทางไลน์ทาง Facebook นะครับ เพราะว่าจะไปมาหาสู่กันในยุคสมัยนี้มันก็เดินทางก็ เขาก็ให้ Social Distancing กันนะครับ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกันไปครับ ไปพบปะกันมากๆไม่ดีนะครับ งั้นพี่ก็จะเลือก นี้นะครับ ตัวตรงนี้นะครับพี่จะไปเลือกที่สี gradient นะครับ เลือกที่ gradient ก็จะเลือกเป็นสีทองนะครับ ครับทองประมาณนี้นะครับ อันนี้พี่จะใช้ฟอนต์ไซส์200นะครับ เข้ามาที่คำว่า fx เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า gradient ครับ อันนี้พี่จะเลือกสีทองเหมือนกันครับ ตรงนี้นะครับเราก็ Ctrl J เป็นการ Copy นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกัน Ctrl J Ctrl J นะครับสองรอบ ก็ดึงมาวาง ปรับสีตรงนี้นะครับพี่จะไล่สีใหม่ ตรงนี้เราไม่เอาเราลบออกไปนะครับ ก็คลิกโอเคไปนะครับ การปรับเงาก็ปรับ ให้มันสีมัน เป็นลีเนียร์นะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ ตรงนี้พี่ไม่เอานะครับ พี่จะเอาตัวที่เพิ่งทำมาใหม่ delete ทิ้งไป Ctrl J Ctrl J นะครับ มาที่ Chinese New Year นะครับ แล้วก็ไปที่ FS เนี่ยนะครับ ไปใส่เงา สักหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการเน้นข้อความให้โดดเด่นนะครับ นะครับคลิกโอเคไปนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เหมือนกันเราก็เอาเงาของตัวนี้มาก็ได้นะครับโดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า copy layer นะครับ แล้วก็มาคลิกในตัวที่เราต้องการจะเพจคลิกเสร็จแล้วก็ คลิกซ้ายนะครับคลิกขวานะครับ ไปที่คำว่า page layer นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ คลิกแล้วก็ ขวาแล้วก็ page layer นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะใส่ โลโก้ช่องของพี่นะครับ Select แล้วก็ไปเลือกสีนะครับ พี่จะเลือกเป็นสีดำนะครับ เอามาวางมุมนี้นะครับ ก็เลื่อนรูปไปนะครับ สำหรับโคมไฟตรงนี้นะครับ พี่จะ เลือกที่โคมไฟนะครับ พี่จะใส่ Outer Glow นะครับ ไปที่ คำว่า FX แล้วก็เลือกคำว่า Outer Glow นะครับ ตรงนี้มันจะปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ เนี่ย แล้วก็เราเลือกไซส์ นะครับ ถ้าไม่ชอบสีเหลืองก็เอาเป็นสีขาวก็ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ นะครับ มันก็ไปที่คำว่าเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ไป ที่จริงแล้วต้องเซฟตั้งแต่แรกนะครับ เราต้องเซฟงานในการทำงานเราต้องเซฟงานตั้งแต่แรก แต่นี่พี่ก็ยังไม่ได้เซฟพี่ก็เซฟก่อนนะครับ เซฟเป็นไฟล์ PSD เพื่อจะกลับมาแก้ไขแล้วก็คลิกคำว่าเซฟไปนะครับ อ๋อ มันมีไฟล์ test อยู่แล้วเป็น test 2ไปแล้วกันนะครับ ก็เป็น 2 นะครับ การเซฟไปใช้เราจะเซฟได้ 2 นามสกุลนะครับ ก็คือไปที่ไฟล์แล้วก็ save as นะครับ แล้วก็เลือกเป็นเซฟเป็น JPEG นี้นะครับ เซฟ ครับ อันนี้ก็เลือกเป็น maximum ไปเลยก็ได้นะครับ หรือจะลดลงมาก็ได้ครับ หรือไม่ก็เซฟเป็น PNG นะครับ ไปที่ Save As แล้วก็เลือกเป็น PNG นะครับ นี่นะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จการทำการ์ดอวยพรวันตรุษจีนแล้วนะครับ ซึ่งจะ มาถึงในไม่กี่วันนี้นะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ